อ่ะ สวัสดี พี่นะพี่น้องๆทุกท่านสำหรับวันนี้แอดมินโจก็จะมาแนะนำวิธีการขายเกม บนเว็บ จี ทู เอ ดอท คอม แน่นอน สำหรับคนที่มี gift เกมหรือว่า key เกมที่ไม่ได้ใช้นะนะ แอดมินก็แนะนำว่าให้เอาลองมาขายที่เว็บนี้ดู มันได้ราคาดีมาก สำหรับเป็นแหล่งโกยเงินโกยทองของคนไทยหลายๆคนเหมือนกันสำหรับคนที่ชอบ เล่นเกม ชอบสะสมเกมว่ามีเกมอยู่ในสต็อกอยู่แล้ว แต่ว่ามันเฮ้ยมันขายไม่ออกว่ะ เราก็ลองเอามาปล่อยที่นี่ดู แล้วก็มี น้องหลายคนนะนะ ก็ชอบเอา gift ไปปล่อยแล้วก็ <laughs> มาฝากแอดมินขายก็มีแต่แต่ไม่แนะนำเลยว่าเออเฮ้ยเว็บนี้มันขายได้ ขายได้จริงๆ แล้วก็ได้เงินเยอะมากด้วย ทีนี้เราก็มาดูกันว่าขั้นตอนเป็นไง ก็ ขั้นแรกนะนะ ก็ให้เราไปสมัครสมาชิกของเว็บ จี ทู เอ ก่อน ทีนี้อ่าแอดมินสมัครแล้วก็จะไม่ขอกล่าวถึงนะ เพราะวิธีสมัครมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ก็ง่ายๆนิดเดียว แต่ทีนี้ วิธีการขายล่ะ วิธีการขายของเราง่ายนิดเดียว ขั้นแรกเราล็อกอินเข้ามาเสร็จปุ๊บ เราก็จะเห็นหน้าเว็บอย่างนี้ เราจะเห็นช่องที่ว่าเป็น My Account ของเรา ก็ให้เราคลิกหนึ่งครั้ง ทีนี้ก็กดคำว่า Selling Selling จะเป็นของหมวดในการขาย แต่ถ้า Dashboard ก็จะเป็นหมวด หน้าต่างของเราทั้งหมดที่จะรวมของเราทั้งยอดขายทั้งทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในนั้น Buying ก็จะเป็นหมวดที่เราซื้อเกมจากเว็บ จี ทู เอ นี้ ส่วน Account Detail ก็จะเป็นของหมวด รายละเอียดของบัญชีของเรา Setting ก็จะเป็นการตั้งค่า ที่เหลือก็ Log out ก็ออกจากระบบ ก็มาดูในหมวดของ Selling เลยแล้วกัน ก็จะแนะนำการขายอย่างเดียวเนาะ เราก็ ไม่ได้ แนะนำอย่างช่วงนี้ฝนกำลังตกอยู่ แอดมินก็นั่ง แชทไปเรื่อยๆ อ่ะ ทีนี้มาดูกัน พอเข้ามาหน้า Selling แล้วทีนี้จะเห็น อ่ะ อันนี้เป็นรายการที่แอดมินขายทิ้งไว้ ก็ถ้า รายการไหนขายออกมันจะขึ้นว่า อ่า one sold of one item ก็คือขายออกไปแล้วหนึ่งชิ้นจากที่มีทั้งหมดคือหนึ่งอัน อ่า นี่คือแอดมินขายหมดแล้ว ทีนี้ยังไม่ได้ปิดออเดอร์ เดี๋ยวจะบอกวิธีปิด ทีนี้อันนี้คือยังขายอยู่ศูนย์มีอยู่หนึ่ง อันนี้ขายอยู่สี่มีอยู่ขายออกไปแล้วหนึ่ง ทีนี้วิธีการขายล่ะ ซึ่งวิธีการขายเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบ คือแบบแรกเป็นคีย์ ให้เรากดตรงนี้ สำหรับคนที่มีคีย์ให้กดตรงนี้ อย่างแรกคือจะแนะนำแบบขายแบบคีย์ก่อน ขั้นแรกก็คือกด sell new item พอเรากดปุ๊บ อ่ะ สมมุติเรามีเกม เอาง่ายๆก็เป็น Sniper Elite Nazi Zombie เนาะ ที่แอดมินขายเมื่อกี้แล้วกัน เอาก็พิมพ์ไปเลย ทีนี้มันก็จะขึ้นออกมาเป็นอ่า run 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 อ่า auto ก็คือจะเมื่อเราใส่ keyword ไปไม่กี่ตัวมันจะขึ้นออกมา ก็ให้เราหา และอีกอย่างหนึ่งในการขายเนี่ยแอดมินจะแนะนำก็คือแนะนำว่าให้ขายเนี่ยให้มองสังเกตดีๆก็คือคำว่า global ก็คือใช้ได้ทั่วโลก ถ้าเป็น key ถ้าเป็น key แนะนำให้ใส่ในที่หมวดนี้ให้ดูชื่อเกมแล้วก็ตามด้วยคำว่า global ถ้าเป็น อี ยู ก็คือจะใช้ได้เฉพาะโซนประเทศยุโรป อี ยู ก็คือยุโรป ก็ให้ระวังของจุดนี้ให้มากๆ เพราะว่าถ้าเกิดเราขายผิดเนี่ย ถ้าเกิดเขาใช้ไม่ได้เขาจะมาให้ positive ของเรา ซึ่งแอดมินก็โดนมาแล้ว ไปขายคีย์ Final Fantasy แล้วไปขายของคีย์ ยู เอส แต่ไปขายที่ อี ยู อ่าลูกค้าใช้ไม่ได้ <laughs> ตอนนี้กำลังส่งเรื่องแก้แก้อยู่ อ่ะ ก็ดูนี่ สมมติว่าแอดมินจะขาย Sniper Elite วี สอง Nazi Zombie Army Steam ให้ดูด้วยว่าเป็นของอะไร Steam ซี ดี Key Global ก็ให้คลิกหนึ่งครั้ง ปุ๊บ ทีนี้ถ้าเราไม่รู้ล่ะ ว่าอันนี้ก็ใส่คีย์คีย์คีย์เกมเราไป ถ้าสมมติว่าเรามีคีย์เกมเราก็ก๊อปคีย์เกมมาวางลงไป สมมติว่าใส่อ่าเป็นคีย์เกมนี้มีขั้นอ่าใส่ไปอย่างนี้นะครับ ใส่ไปอย่างนี้ ถ้าเรามีหลายโค้ดก็ให้กดตรงนี้ กรอกโค้ดที่สองกรอกโค้ดสามใส่ไปเรื่อยจนกว่าจะหมดเท่าที่เรามี แต่รู้สึกว่าจะใส่ได้สิบโค้ดบ้างสูงสุดอ่ะทีนี้เรื่องราคาสำคัญเลยคือราคา การที่เราจะขายของเนี่ย ถ้าเราไม่รู้ราคาขายหรือว่า ขายโดยที่ไม่ทราบว่าจะขายไง เราจะขายออกได้ยากมาก ถ้าเราเช็คราคาที่ตลาดอย่างแรกก็คือเราต้องไปเช็คกับเว็บ จี ทู เอ นี่แหละ ขั้นแรกเลยก็ให้คลิกที่ช่อง search ด้านบน ให้พิมพ์คำว่า sniper ซึ่งอ่ะพอออกมาแล้วก็ให้มาไล่ดูอ่ะเราจะเจอละ Sniper Elite Nazi Zombie Army Steam ซี ดี Key เป็น อี ยู ก็คือยุโรปอ่ะไม่ใช่ละของเราเป็น Global ไม่ใช่ยุโรป อันนี้เป็น Nazi Sniper Elite วี สอง Nazi Zombie เป็นภาคแรกไม่ใช่ละของเราเป็นภาคสอง ก็ให้กดเลื่อนไปอ่าก็ยังไม่เห็น ก็เป็น Nazi แล้วกัน อืม เดี๋ยวนะเอ้ยของแอดมินเป็น วี สอง นี่ว่า ผิดผิดผิด ทีนี้ก็ให้คลิกเข้าไป ปุ๊บ ตรงนี้จะเป็นราคารวมนะครับ อย่าเพิ่งไปดูตรงนี้แล้วเอาไปตั้งราคาที่ที่ตรงนี้นะ เพราะเดี๋ยวจะชาร์จราคาขึ้นไปอีก ซึ่งมันจะแพง ให้เราคลิกรายละเอียดของเกมออกมาดูอีกหน้าต่างหนึ่งก่อนอ่ะพอเราดูราคาเสร็จปุ๊บ เราก็มาดูตรงนี้ อย่าไปดูตรงนี้นะครับ ให้คลิกตรงนี้ก่อน อ่ะ เราจะเห็นละ ก็จะเห็นราคาออกมา ซึ่งเป็นราคาที่ อ่า seller อื่นๆของทั่วโลกเอามาขายให้กับ จี ทู เอ เอามาฝากขายที่ จี ทู เอ ทีนี้คนที่ตั้งราคาต่ำสุดคือ สี่จุดหกแปด สี่จุดหกแปด ยูโรเนี่ย เราจะทำไงให้ขายออกก็คือตั้งให้ถูกกว่าเขา ซึ่งมันเป็นกลยุทธ์เหมือนกันขายตัดราคานั่นเอง ซึ่งก็คือสมมติว่าเขาตั้ง สี่จุดหกแปด เราก็ตั้งไปว่า สี่จุดหกห้า อ่ะ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ ซึ่งเป็นการยอมรับเงื่อนไขในการขาย แล้วก็ จี ทู เอ จะหัก อ่า ในหักค่าขาย แปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็กด sell เลย ปุ๊บ พอกด sell แล้ว มันก็จะมาอยู่ในหน้า อ่า ในหน้ารายการขายของเราแบบนี้ อย่างนี้เลย อ่ะ ทีนี้การขายแบบ key เสร็จแล้ว ต่อไปจะเป็นการขายแบบ Gift Game Gift Game เนี่ยสามารถขายบน จี ทู เอ ก็ได้ แต่จะมีวิธีในการทำอยู่ ซึ่ง อ่า แน่นอนมันมีวิธีอยู่แล้ว เดี๋ยวแอดมินจะแนะนำ สมมติว่าเราจะขายเกมหนึ่งเกมเนาะ อ่า เอาเป็นนี่แล้วกัน ซึ่งมันก็มีอยู่แล้ว แต่แอดมินไม่ขอเปิดเผยลิงก์ ลิงก์ในการ ลิงก์ในการรับเกมจริงๆอะนะ ซึ่งมันก็มีอยู่ ทีนี้สมมุติว่าเราจะขายเกม จะทำไง ก็ให้เรา อ่า คลิกไปก่อนเลย หนึ่งครั้ง ก็ให้กดส่งของขวัญ พอกดส่งของขวัญปุ๊บ ก็ให้พิมพ์เมลของเราลงไป พอกดส่งปุ๊บ อ่ะ จะลองขาย Battlefield Bad Company สอง แล้วกัน ซึ่งพอกดส่งปุ๊บเนี่ย มันจะเขียนว่าส่งให้แล้ว ซึ่งการขายเกมพวกเนี้ย สมมติว่าเรามีหลายๆอันแบบนี้นะ ให้เราส่งไปหลายๆอีเมล คือในหนึ่งวันจะส่ง จะส่งเกมเดียวกันซ้ำให้หนึ่งอีเมลได้แค่หนึ่งเกม อ่ะ ให้จำให้ ให้ขึ้นใจเลย หนึ่งอีเมลจะส่งเกมเดียวกันให้ได้แค่วันละหนึ่งครั้ง เท่านั้น ถ้าจะขายเยอะๆ ต้องมีหลายๆอีเมลในการส่งไป ทีนี้พอเราส่งไปปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวแอดมินขอเปิดเมลก่อนละกัน อืม ก็มาดูเนี่ยจะเห็นมาละ เป็น อ่ารายละเอียดของคลิปเกม ทีนี้อย่าเพิ่งทำอะไร ตรงนี้ปล่อยไว้ก่อน ก็มาดูที่เว็บ จี ทู เอ ก่อนเลย ตรงนี้ผ่านไป ก็กดคำว่า Sell New Item สำหรับส่วนนี้จะเป็นการ sell แบบ Gift Game นะครับ Gift Game เป็นของขวัญก็อย่างแรก อ่ะ ทีนี้อันนี้จะเป็นการขายแบบ key แบบเก่า แต่ทีนี้ Gift Game เนี่ยให้มาคลิกตรงนี้ ซึ่งมันจะขายแบบ Gift ให้เราคลิกหนึ่งครั้ง ทีนี้มันจะเริ่มหน้าต่างการขายขึ้นมา ให้เราคลิกถัดไปหนึ่งครั้ง ซึ่งจะเป็น step หนึ่ง เขาก็จะบอกวิธีว่าให้เราทำการซื้อสินค้านะ พอกดซื้อเสร็จปุ๊บก็ทำการส่งไปที่อีเมลนี้ ก็เหมือนกับเราส่งเกมเข้าเมลแหละ เหมือนที่แอดมินทำเมื่อกี้ ทีนี้พอเราได้ พอเราได้รับอีเมลของการส่งเมลไปที่ส่งเกมไปที่อีเมลเราเนี่ย มันจะขึ้นลิงก์แบบนี้ก็คือ เขาบอกว่าให้ห้ามคลิก แต่ให้ไปก๊อปมา ห้ามเปิด ห้ามเปิดตัวนี้ ทีนี้ก็กดถัดไปอีกนะ ทีนี้จะขึ้นหน้าสำคัญแล้ว เป็นหน้ารายการที่เราต้องกรอกรายละเอียด ซึ่งก็ตาม step เดิม แต่ทีนี้มันจะมีเงื่อนไขที่ยากกว่านั้นนิดนึง ก็คือเราต้องไปเอาลิงก์เกมที่เราส่งไปเมื่อกี้มา ซึ่งแอดมินก็ต้องคลิกปุ๊บ ก็จะเห็นรายละเอียด อ่ะ ทีนี้ก็ให้เราก๊อปตรงนี้มานะตรงนี้ไม่ต้องสนใจ เพราะยังไงเดี๋ยวแอดมินก็ต้องดึงกลับคืนมาเดิมยังไงก็ถึงเห็นไปก็เอาไม่ได้แน่นอน <laughs> โอเค ก็ให้ก๊อปมา ก๊อปมาเสร็จปุ๊บก็เอามาวางไว้ที่ช่องนี้เลย พยายามเช็ครายละเอียดดีๆ อ่ะ พอวางเสร็จปุ๊บไม่ต้องสนใจอะไรมัน ถ้ามีหลายๆอันก็มีก็ให้ส่งไปที่หลายเมล แล้วก็เอามาวางไว้ที่ช่องสอง ช่องสาม อย่างนี้ โอเค ทีนี้ก็มาดูชื่อเกมที่จะขาย ตรงนี้จะเป็น item name เกมที่เราจะขายก็คือ อ่า Battlefield Bad Company สอง ก็ก๊อปมาเลยก็ได้ ก็วางลงปุ๊บ มันอาจจะยังไม่เห็น ก็ให้เราลบนิดนึง เพราะมันจะมี เพราะมันจะมีสัญลักษณ์พิเศษบางเกมจะมีสัญลักษณ์พิเศษบนชื่อเกมก็ให้เราออก เพราะรายการ อ่า การกรอกคำอัตโนมัติจะหาไม่เจอ ก็ให้เราลบออกนิดนึง ทีนี้เราก็จะเจอละ Battlefield Bad Company สอง อี เอ Origin ตรงนี้เป็น Origin ซี ดี Key แต่ของเราเป็น Steam ก็ให้เราดูของ Steam นะครับ อ่ะ เจอละ นี่ Battlefield Bad Company สอง Steam ซี ดี Key Global คือในการขายจริงๆอ่ะ เขาจะไม่เขียนว่า Gift Gift Global จะไม่มีนะครับ จะเป็น ซี ดี Key หมดเลย ก็ให้เรากรอกไปตรงนี้นี่แหละ เป็น ซี ดี Key Global พอเสร็จปุ๊บ อ่ะ เรื่องราคาอะไรนี่ เหมือนเดิมครับ ราคาถ้าหาไม่เจอ ค้นหาลงไป ก็ให้ไล่ดู Battlefield Bad Company สอง Steam Global อ่ะ เจอแล้ว พอเจอแล้วก็คลิกขวาหนึ่งครั้ง เปิดแท็บใหม่ พอเปิดแท็บใหม่ปุ๊บ อ่ะทีนี้ก็จะมาเจอราคาแล้ว ซึ่งราคาหน้าตรงนี้จะเป็นราคาที่ จี ทู เอ ขาย ไม่ใช่ราคาที่เราต้องจะขายจริงๆ เหมือนที่บอกไปก่อนหน้านั้น ก็ให้เราคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งลูกศรสีฟ้าปุ๊บ จะเจอราคาที่ของอ่า seller อื่นๆมาขาย ก็เจอละต่ำสุดก็คือ หกจุดแปดห้า หกจุดแปดห้า ยูโร ก็ตั้งสมมติว่าเขาขาย หกจุดแปดห้า เราก็อาจจะตั้ง หกจุดแปดศูนย์ แล้วก็ติ๊กยอมรับเงื่อนไข พอติ๊กยอมรับเงื่อนไขเสร็จปุ๊บ เราก็กดทำการขายเลย ปุ๊บ อ่ะพอขายเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นว่า your product has been added successful ก็คือสินค้าของคุณได้ถูกนำขึ้นเรียบร้อยแล้ว ก็ให้กดตรงนี้ my account selling now มันก็จะขึ้นมา อ่ะ ก็จะเห็นอาการที่แอดมินขายแล้ว นั่นคือ หกจุดแปดศูนย์ ซึ่งระยะเวลาในการขายก็คือ สิบสี่ วัน ถ้าเลย สิบสี่ วันเราต้องไปเปิดการขายขึ้นมาใหม่ ซึ่งถ้าหมดเวลาแล้วก็ต้องไปเปิดการขาย หลักสำคัญก็คือการขายแบบ gift กับแบบ key ก็พยายามกรอกรายละเอียดให้ให้ให้ครบถ้วนเหมือนที่แอดมินแจ้งมา เอาละทีนี้ถ้าขาย หกจุดแปดศูนย์ เราจะได้เงินเท่าไหร่ แน่นอน วิธีการเช็คเงินของแอดมินก็จะใช้แอปของ Windows แปด ของแอดมินใช้แอปตัวนี้นะครับ เอ็ก อี Currency ถ้าขายได้ราคา หกจุดแปดศูนย์ ยูโร หกจุดแปดศูนย์ ยูโรนี่อาจจะยังไม่ได้เต็มเราก็คิดเผื่อๆไว้ก็อาจจะหักภาษีไปสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เรา ให้เรากดเครื่องคิดเลขมาว่า หกจุดแปดศูนย์ ลบด้วย แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดเปอร์เซ็นต์ก็ หกจุดแปดศูนย์ ลบ แปด แล้วก็กดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ไม่ต้องกดเท่ากับ เท่ากับ ศูนย์จุดห้าสี่ ก็เอา หกจุดแปดศูนย์ ลบด้วย ศูนย์จุดห้าสี่ ก็ได้ หกจุดสองหก ก็คือเอา หกจุดสองหก มาแปลงเป็นค่าเงินจริงๆ ซึ่งถ้าแปลงเป็นค่าเงินก็จะได้เท่ากับ สองร้อยแปดสิบ บาทไทยที่เราขายได้ ซึ่งไอ้กิฟต์ อ่า Battlefield Bad Company สอง เนี่ย ถ้าขายในไทย ขายคนไทยด้วยกันจริงๆเนี่ย ในบอร์ดขายเกมต่างๆเนี่ย ก็จะขายได้อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อ่ะ หนึ่งร้อยสิบ ร้อยห้าสิบ บาทนะราวๆนี้ แต่ถ้าขายที่ จี ทู เอ เนี่ย จะได้ราคา สองร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งจะมากกว่ากันถึงเกือบ หนึ่ง เท่าตัว หรือบางเกมอาจจะได้ถึง หนึ่ง เท่าตัว ก็ขึ้นอยู่กับว่าเกมนั้นเป็นที่ต้องการมากน้อยแค่ไหน ก็สำหรับคนที่ชอบตุนกิฟต์ไว้ขายราคาแพงๆ หรือว่ามีกิฟต์ที่ขายไม่ออกก็แนะนำให้เอาลองมาขายที่นี่ดู ทีนี้ถ้าเกิดว่า ราคาของเราเนี่ยมีคนปรับแซงไปล่ะ มีคนปรับถูกกว่าเรา ถ้ามีคนปรับราคาถูกกว่าเรา เราก็ต้องมาไล่เช็คดูเกมของเรา ก็คือในในการกดที่หน้ารายการขายของเรา เช่นสมมุติว่าแอดมินขายตัวนี้อยู่ใช่ไหมครับ ก็กดกดแท็บ กดคลิกขวาก่อน แล้วก็กด item ในแท็บใหม่ New tab ซึ่งตัวที่แอดมินใช้นี่ก็เป็น Google Chrome นะครับ ก็ถ้าใครใช้อย่างอื่นก็อาจจะคล้ายๆกัน พอกดมาปุ๊บเนี่ยก็คลิกดูนะก็จะเห็นว่าแอดมินขายไว้ ถ้าแต่ถ้ามีคนขายถูกกว่าเราอย่างเช่นว่าห้าเอ่อ หกจุดหกศูนย์ อย่างเงี้ย วิธีการก็คือให้เราไป edit product ของเราตรงนี้ เพื่อที่จะให้ขายออก โดยรวมก็คือถ้ายังไม่ขาดทุนก็สามารถ edit ราคาให้ต่ำลงกว่าคนอื่น เพื่อที่จะให้สินค้าเราเป็น best best ก็คืออ่าเป็นรายการแรกที่คนอื่นเขาจะเจอแล้ว เพื่อที่จะได้ให้สินค้าเราขายออกเป็นรายการแรกๆ ก็คือพูดง่ายๆเหมือนการตัดราคา ก็ให้กด edit หนึ่งครั้ง ทีนี้เราก็ไปกรอกราคาใหม่เลย กรอกราคาใหม่เลย พอเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็กดอัปเดต แล้วมันจะทำการขายทันที แล้วมันจะอัปเดตราคาให้เราทันที ซึ่ง ทีเนี้ย ถ้าเกิดมันขายออกแล้วเงินจะไปอยู่ไหน <laughs> อ่ะ กฎกติกาของการซื้อขายของเว็บ G ทู เอ เนี่ยจะมีอยู่ มีอยู่ไม่กี่อย่าง ก็คือขาย gift ขาย key อ่า เปอร์เซ็นต์ในการขาย แปดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ อ่า สมมติว่าเราขายของออกเสร็จปุ๊บ ก็ให้เรามาคลิกตรงนี้ balance ก็จะมี account balance ของเรา สมมติว่าแอดมินขายออกไปทั้งหมดตอนนี้ที่ขายได้ก็คือ สิบแปดจุดห้า ก็ให้เราดูรายการนี้คือสินค้าขายไปแล้ว แต่ยังไม่สามารถเบิกได้คือ สิบแปดจุดห้า แต่ถ้าสามารถเบิกได้ยอดจะลงมาอยู่ที่ตรงนี้ ตอนนี้แอดมินยังไม่มี ซึ่งรายละเอียดในการถอนก็คือสามารถกดได้ สามารถกดถอนที่ตรงนี้ก็คือคำว่า pay out pay out ถ้ากดถอนปุ๊บ มันจะขึ้นจำนวนเงินที่ทำการถอน ซึ่งสามารถถอนได้ แต่ที่สะดวกที่สุดในของสำหรับคนไทยก็คือให้ไปสมัคร PayPal ก่อนอ่าสำหรับ PayPal เดี๋ยวจะมาแนะนำกันทีหลังแล้วกัน ทีนี้ก็สมมุติว่าเราถอนสมมติว่า หกสิบ ดอลไอ้หกสิบ ยูโร ก็กรอกบัญชีของ PayPal อีเมลที่สมัคร PayPal ลงไป แล้วกด Pay ก็รอประมาณ เขาก็บอกว่าอ่า you will be able to pay out your file after seven day from the transaction finalization ก็คืออ่าหลังจากการขาย เจ็ด วันเนี่ยเอ้ยหลังจากการถอนออก เจ็ด วันเนี่ย คุณจะสามารถเห็นเงินคุณในบัญชีก็คือเงินคุณจะถูกทำการโอนไปที่บัญชีของคุณใน เจ็ด วัน แต่ทีนี้ อ่าเราก็มาดูที่ View Statement กันแล้วกันเนาะว่าเราขายอะไรออกไปอะไรยังไง ก็คือเนี่ย สมมติว่าขายอันนี้ออกไปก็เสียภาษีไป ซึ่งรายการขายก็มี มีไปเรื่อย อย่าง Lego Marvel เนี่ย อ่าแอดมินก็ขายให้ในใน อะไรนะ ใน หน้าเพจแอดมินก็ขายไป หนึ่งร้อยห้าสิบนะ แต่ขายที่นี่ได้ เก้าจุดเก้า ก็มีแอบๆมาขายมั่งเพราะว่าช่วงที่ขายไม่ออก อันนี้ก็เป็น รายการถอนก็คือ หนึ่งร้อยแปด ยูโร ก็จะมีขาย Devil May Cry ไปเรื่อยๆก็จะเป็นรายการขายทั้งหมดของเรา ก็สามารถกดดูได้ตรง View Statement อืม ซึ่ง ถ้าคีย์ผิดเขาจะดึงเงินกลับ พยายามอย่ากรอกคีย์ผิดนะครับ มันจะเสียประวัติของเรา พยายามอย่าไปหลอกขาย ให้คนต่างชาติ เพราะว่าเขามีระบบการป้องกันก็คือ สมมติว่าเวลาเราซื้อเนี่ย ก็จะมี G จี ทู เอ Shield ซึ่งจะสามารถการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า สินค้าที่ลูกค้าซื้อไป จะใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ซึ่ง ไม่ไม่มีโอกาส ที่จะบอกว่าซื้อไปแล้วเฮ้ย ไม่ใช้ไม่ได้ คีย์ใช้ไม่ได้ เพราะถ้าคีย์ใช้ไม่ได้เขาก็อายัดเงินคืน ซึ่ง ในระยะเวลา เจ็ด วันกว่ากว่าที่เงินจะถอนได้นี่แหละ ถ้าเกิดคีย์มันผิด หรือว่าเกมมันหาย อ่า เงินจะถูกดึงกลับ และถูกโอนกลับไปให้กับผู้ซื้อแน่นอน ทางที่ดีก็คือแล้วคุณจะได้รับ feedback ตอบกลับมาว่า อ่า เป็นการขายที่ผิดพลาดหรือว่าหลอกลวง เขาก็จะให้ positive คุณ แต่ถ้าขายดีเขาจะให้ ไอ้ขายขายไม่ดีเขาจะให้ negative ถ้าขายดีจะให้ positive ซึ่งเป็นอ่าเหมือนเหมือน reputation ก็คือค่าความน่าเชื่อถือ ของแอดมินติดไปหนึ่งครั้ง ซึ่งก็คือขายคีย์ผิดโซน <laughs> นั้นไปขายโซนอ่ายุโรป ซึ่งมันเป็นคีย์ ยู เอส สหรัฐอเมริกา ก็ส่งเรื่องไปแก้แล้วกำลังทำการแก้อยู่ ทีนี้ก็ ส่วนของ PayPal เดี๋ยวจะมาแนะนำกันทีหลัง ส่วนของ จี ทู เอ เนี่ย ถ้าใครขายใครมีคลิปเกมหรือว่าชอบ ซื้อเกมแล้วยังไม่ได้ใช้หรือว่า ซื้อมาเกิน ซื้อมาแล้วขายไม่ออก ก็ลองเอามาปล่อยที่นี่ดูนะครับ เป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งเดี๋ยว สำหรับเว็บอื่นๆที่มีขายอย่างเช่น อ่า Kinguin หรือว่าอ่า Platy แอดมินจะมาแนะนำกันทีหลัง สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ขอให้ค้าขายร่ำรวยทุกคนครับผมครับ สวัสดีครับ